เอาล่ะก็นึกมาแล้วเด็กมาแล้วอากาศไปเผยว่าจะเลยเดินดงอวยแขนไล่น้อย อ่านหนังสือเฮ็ดไล่สวยเสียงสีพ้อยพ้อยพี่ชายเจ้าเขาใส่นี่ไปส้มป่าไม่เป็นกันนาทีทันออกจากสาพี่ใส่ลำแลเดียวมีก็ย้อมมังมันอยู่พังกลางนาวมือเศร้าได้ลำดอยละหอมมวนหอมมวนหอมมวนคือจังมือน้องนี่ส่วนนางดงผักเศร้าดงเอ้ยดงก็หอมอุดเอาหอมอุดเอามีจังแต่แนวเดี๋ยวพี่ชายเที่ยวทั้งมาจุป่าดงพงกวางสักคุณ
ระเบิดเวลา สวัสดีครับผม สวัสดีสุขุมสุขุนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองดูฮี Channel ครับผมมือนี้เป็นมือที่สองที่ซองดูฮีมาถึงสถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็คืออำเภอบุญทริกจังหวัด อุบลราชธานีครับผมเดี๋ยวจักหน่อยสิพาไปเบิง ในกองถ่ายนะครับว่าเพลงเพลงใหม่ของค่ายไปหน้าไม่มีเพลงหยังเนี่ยไปสิพาหยัง อันนี้ก็เฮือนมันล่ะครับนี่ เฮือนของไปหน้า เสาเสาเฮือนนี่ขายไปแล้วสองเสาขาดทุนครับพี่น้อง ครับผม มือนี้มือที่สองนะครับที่แม่กำลังกินข้าวกันอยู่อันนี้เจ้าของเพลงยังนี่ เจ้าของเพลงยัง
แสนสี
เขากำลังจีทายกันบ่
แฮ่ แมนครับกำลังสีไทยครับผม
เมื่อวานทายของอีหยัง
ไทยขอแข่งแฟนเก่าครับ
ช่องใดช่องใด
ช่องไปหน้าทินอีสานครับผม
ขอช่องมึง
บ่เป็นช่องคลอดบ่
ช่องดูฮีน่ะ
น้ำบ่ท่านเล่นลังเทือนี่น้ำบ่ท่านนะ
ช่องดูฮี
ช่องดูฮี
แล้วประธานตามมาครับผม ที่ว่าเบื้องหน้าสมหน้าคนอยู่เบื้องหลังที่มันขี่คานที่สุด ก็คือบักนี่ละบักนี่ละ
นะพี่นอนนี่แหละ
บักนี่ละครับเออสวัสดีครับท่านนายห่าง
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับนี่ครับของแท้นาเบงซี่แล้วพี่น้องเคยเห็นครับใส่ชุด ใส่ชุดเป็นว่าหยัง โอ้ขี่ บักคู่ขี่นะครับผม
มันต่างไอ้วอนี่
สองมือเราไม่ได้พักได้ผ่อนพี่น้อง สูบมาก ครับไม่ได้รับไปนอนดอกเพื่อนนี่ นะครับทาย
ดมกาวน้ำดมกาว
ดมกาวน้ำอีกเป็น
ดมกาว
บดมแรงแงนขึ้นไปเบิ้ง
นะ
แงนขึ้นไปเบิ้งเทิง แงนขึ้นไปเบิ้งว่ามันดมมีดีบ่ อ้วนทอกับบ่ได้ต่อเอามาดมเบิดกาว กูที่ต้องต่อเด้อกับเขากับบ่มีหยังดอกครับกองนี่ก็ตามมีตามเกิดจำประแดกเปเป เวลาไปเที่ยวแจกดีเป็นร้อยเป็นพัน กลับฮอดบ้านจำประแดกเปเปอยู่กูเหลือเงินแล้วมาเบิ่งนางเอกมาเบิ่งนางเอกสิพาจีบนางเอก นางเอกกองนี่ต้องบอกว่าใส่ชุดคือกัน โอ้โอ้โอ้งามนางเอกงามนี่ครับผมโอ้สวัสดีครับนางเอกนี่นางเอกครับพี่น้องมาเบิ้งนี่นางเอกนี่นี่ช้างกูอยู่ไหนนี่แหละ บอกบอกไอ้สูตรดูแลผิวเนี่ย
อยู่อยู่นอนอยู่บ้านค่ะ
สูตรดูแลผิวขึ้นผิวขาวเบิ่งผิวเพิ่นครับผิวเพิ่นขาวด้วยนี่เฮ็ดจังไดยังผิวขาวเพิ่นว่านอนอยู่บ้านนี่สงสัยพระอาทิตย์เข้าไปส่องในห้องนอนนะครับผมดอเลนครับนางเอกอีหลีคือคนนี้ครับผม สวัสดีน้ำเนี่ย บู บ่แม่นเป็นตายหลานตายอรไทยหรือเปล่านี่ บ่แม่นมันบ่ ชื่อนางเนี่ย what what's your name?
My name Emika
เอมิกา
はい
นี่บ่เอมิกา
そうそうそう
โซคือหยัง
แปลว่าใช่เออ
อ๋อภาษา
そうですแปลว่าใช่
เขาเก่งภาษาญี่ปุ่นครับผม เก่งภาษาญี่ปุ่นเดี๋ยวให้แนะนำตัวเป็นภาษาญี่ปุ่น เอา
哎呦
อย่า
私はエミカです。どうぞよろしくお願いします。
อืมเสียงคุ้นๆนะ เหมือนที่วิดีโอพี่อยู่ทุกวันเลยอะ อีไตอ่ะ มีมีผู้บ่าวมีผู้บ่าวหรือเปล่าหลายคนเขาถามมาในโซเชียล
ยังวันมีค่ะ
บ่ เคยมีผู้บ่าวซื้อซองดูฮี่บ่
บอบอบอ
เอาเป็นยังไง รับประกันคุณภาพ เอ้ย แก้วมันสัตว์ไหนเด้
ต้องถามตากล่อง
เป็นยัง
ต้องต้องให้ไปถามตากล่องก่อน
ถามว่า
ว่าตากล่องเป็นพี่ไง
อ๋อแก้วแต่กล้องเป็นพี่ ไม่ใช่เป็นแฟนเหรอ
ไม่ตากล้องเป็นแฟนน้อง
เป็นเป็นอ๋อเป็นพี่ใช่ไหมต้องถามตากล้อง แสดงว่าจะทำอะไรต้องถามตากล้องใช่ไหม เฮ้ย
ผู้จัดการผู้จัดการ
ตากล้อง
ไอเคยไอเคย
เอ้ยลุงหวัดดี
อีลุง
เฮ้ยแก้ว แก้ว มือมือว่านแสดงเป็นยัง
เป็นตัวลาย
เป็นตัวไล่มือนี้เป็นนางเอกครับ ไปหน้าจัดให้เป็นนางเอกครับมือนี้เพลงเอ่อสี่ม้าให้มูเบิง ครับฉากสำคัญคือติดบ่งพี่น้อง เอาไม่ไปเรียนตีกันเด้อ จักปีเหรออายุจักปีเหรอ
สิบแปด
สิบแปดหรอเปล่า อันนี้เขาเอิ่นสวยแบบบานๆคิ้วเหมือนราชสีห์ หน้าผากเหมือนยีราฟ โหนกแก้มเหมือนนกแพนฟินแหมสวยจริงๆเลยสัตว์
เออเออเข้าใจแล้ว
เอ้าพวกมึงยังไม่เข้าใจกันอีกเหรอ เออถ่ายไปเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้ก็เตรียมกองแล้วมามาหอดจะย่ำเลยนี่
สิบโมงค่ะ ประมาณสิบโมง
สิบโมงต้องมารอพวกขี้หมูขี้หมาอีกใช่ไหม รอนานไหม
ก็ไม่นานค่ะสองชั่วโมงเอง
สองชั่วสองชั่วโมงเองไม่นานนะไอจอมมึงฟังไว้นะถ้ามึงยัง นั่งหลกขนดากตัวเองเล่นอยู่ก็รีบมาซะทุกคนเขารออยู่บักปราบ ไปลุกเดี๋ยวนั่งอีกสิเขินไปต่อครับผม ไปใช้ดีบ่
ไปใส่พ่อก่อน
บ่พ่อครับมามาเบิ่งมาเบิ่งนี่ อุปกรณ์ตัวนี้บ่แม่นถึกๆเด้ครับนี่ บ่เคยซื้อครับไปหน้าขอเอาอย่างเดียว มื่อนี้ผมรับบทเป็นพระเอก กะสิถอยไปใช้กูสายยางหา พระเอกเนี่ยจริงๆมันต้องรอนะคอยไปช่องอื่นเนี่ยคอยรอตลอดใส่สูทผูกเนคไทถือกระเป๋าเจมส์บอนด์แล้วตะโกนดังๆว่าดูดซ่วมปะครับ เบิงเบิงเบิงพระเอกช่องนี่ แก้วแบบนี้ เสือนี่บ่แม่นหนีจากเรือนจำศรีสะเกษ กางเกงก็ยังคนนางอยู่อำเภอเดช รองเท้านี่บ่ต้องสืบครับถังสังฆทานแน่นอน ข้างหนึ่งของเณรหน่อยอีกข้างหนึ่งของหลวงพ่อ เลยหลงมาคนละสี
เกิดฟากหิว
เกิดยังก็เกิดฝากหิวครับหิวมาแต่หนาซาลา
ฟากหิว
มานี่มานี่มานี่ ว่ากินบักม่วง ว่าไปเรื่อย ให้มันครบนาที อู้ตอนไงเถอะวะสีไปใส่ยางวันนี้ ตากล้องยานผมนะครับเพราะว่าผมเป็นโคโรนา บักม่วงก็ปลาแดก ปลาแดกท่านมันคือแสบแต่ว่า
เดี๋ยวกูห่อให้
ฮะ
เดี๋ยวกูห่อมึงให้
บอเอาแต่หนอนเด้อ มันแสบน้ำหนอนครับปลาแดกเนี่ยนี่ หนอนเด้อยินยั่วๆอยู่ อืม
อะไร
อืม
มองไปแล้ว
อืม
เป็นได้ไอ้
อืม
ไป
เฮ็ดลูกพริกนวดน้ำปลา
อืม
หอมปลาแดก
ไอ้บ้า
เอาครับ
ขี้แตก
ทางฝ่ายจะใส่บาโอ้ทางฝ่ายจะใส่บา
ทำบาตรจะใส่บาตร ทำบาตรจะใส่พระเด้อ
ใส่บาตรจะถามผ่า
ฝากติดตามผลงานเพลงได้ที่ไปหน้าชาแนลครับผมแล้วก็แฟนเพจไปหน้าที่นิสาน นำเด้อครับพี่น้องสุขุสุขคนมื้อนี้ลำลาไปก่อนครับจุกะ แก้ว